แม่นปะล่ะเบิด แม่นปะล่ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว RC นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวครับลำนี้แขวนจนสีแดงเป็นสีชมพูแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับลำนี้ เนี่ยสีแดงจะไม่สีลำนี้รู้สึกว่าจะจอดมาประมาณสัก เจ็ดแปดปีได้ครับไม่รู้ว่าชุดอุปกรณ์ชุดไฟจะจะใช้งานปกติหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราเหมือนจะมา first อีกรอบหนึ่งครับ มอเตอร์ชุดไฟเป็นสองสองหนึ่งสอง สองพันสองร้อย เค วี ครับใบเบอร์เจ็ดห้า speed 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 ก็จำไม่ได้แล้วครับ speed สี่สิบ เอ ครับแต่ servo นี่ก็ เมื่อกี้เสียงก๊กกักก๊กกักอยากย่ายยังเกาะอยู่เลยครับ <laughs> โอ้ย นี่ครับอยากย่ายยังไม่ได้ปัดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าลำแขวนจนระดับ สีแดงเป็นสีชมพู แล้วดูว่ายังบินเหมือนเดิมไหมอ่า แบตสองพันสอง
อืมสองสอง
เฮ้ยน่าจะต้องเป็นยางรัดครับเพราะว่า
โอเค มันไม่อยู่แล้ว
เพราะว่า <laughs> ไม่เหล็ก ไม่เหล็กครับไม่ไม่เหล็กหลุดออกจากเบ้าแล้วครับน่าจะต้องใช้ระบบยางรัด
ระบบแมนนวล
อ่าเราก็จะ บินกันสนุกสนุกครับลำเก่าเก็บครับชุดไฟก็เก่าเก็บเหมือนกัน ในรุ่นแรกๆนะครับ
ใช้ได้ ซ้ายไปซ้ายขวาถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คระบบนะครับอ่า ขวาขวายก ซ้ายซ้ายยก up คือขึ้น down คือลง
เดาเยอะว่ะ
up down เยอะ down เยอะไม่ค่อยมีปัญหาครับวิ่งยาวๆก่อนแล้วค่อย up ครับ อ่าเดี๋ยวเราจับลำไปตั้งนะนู่นไปเดินทางจากนู่นมาปะ
โอ้ยคนนี้
อ่าครับเอาครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ เอฟ เอฟ ครับไฟแรกหลังจากโยจอดมา จอดมานาน ไป เกือบจะไม่รอดครับ เอาสูงก่อนครับ
โอ้หนักหน้า
หนักครับมีมีมี มีหนักหน้าครับ กำลังทิมครับ เพราะว่าเครื่องบินกินซ้ายกินขวาแล้วต้องมีการทิมครับ เดี๋ยวครับ trim ไม่นิ่งก่อนครับเดี๋ยวจะหงายท้องเลียดพื้นเปล่า
อืม ได้ไปเก็บไปดิ
พอดีมีนกมาครับ
อืมไม่ได้บินนานใช่ไหม
เริ่มเริ่มอยู่แล้วครับเริ่มทิมอยู่แล้ว แต่ก็ยังบินไกลอยู่นิดนึงครับ เพราะว่านักบินหยุดบินไปนานด้วยครับ
เอาปิดซ้าย
เดี๋ยวคลิปต่อไปมีฮอมาให้ชมกันด้วยครับ อาการบินเหมือนเดิมป่ะพี่ชาย
อืม ใกล้เคียง
อาจมากระวังแอรอนหลุดนะ กาวเกลียวกรอบหมดแล้วครับ
อืม
กาวแอรอนกรอบหมดแล้วครับ
ปล่อยมือยังไม่ได้เอามา
ปล่อยมือไม่ได้เลยครับ บินไปสี่นาทีแล้วครับ ยังมีการปรับทิมอยู่ครับ
อืมกำลังดี
เอาหายเลย มาแล้วครับ stall turn stall turn ลงมา งัดหัว ยิงป้าย ตบโค้งสวยครับ ตบโค้งสวยงามมากครับ เอาแล้วครับน่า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 
เอออยู่ละ
น่าจะยู่มือยังพี่ชาย
อยู่ละ
เริ่มอยู่มือแล้วครับ หลังจากหยุดบินไปนานครับ
แล้วจะลงลงเนี่ย
นู่นเลยไปไปไปต้นเสาไฟเลย อุ้ยหลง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 ครับ เอาละครับเราจะซ้อมวางตัวก่อนแล้วนะครับ ซ้อมวางตัวในการลงจอด ไม่ซ้อมครับเอาจริงครับ นั่น โอเคครับ ผ่านเลยครับถือว่าผ่านครับกับไฟแรกหลังจากแขวนมานาน แขวนอยู่ข้างฝาครับ <laughs> ผ่านครับผ่านครับโอเคนะครับฝากคลิป ฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับฝากไว้ให้ชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ